ประกาศิตยมทูตบทที่3เพลงแห่งความหลังเสียงเพลงพิณได้ชะงักลงในฉับพลันทันด่วนโคเกี้ยมชิวจึงคืนสู่สภาพปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งที่เบื้องหน้าสายตาสูญเสียมายาภาพจากเสียงพิณที่กรอกหูอยู่ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงจึงฉวยโอกาสนั้นชำแรกเข้าไปจนจับใจขณะจะ มืออันเย็นเยือกดุจดังน้ำแข็งได้มาวางทาบอยู่บนไหล่ของโคเกี้ยมชิวเข้าแล้ว โคเกี้ยมชิวขวัญหนีดีฟอจนตัวอ่อนระทวยไปทันที สัญชาตญาณทำให้ร่างถลาไปที่เบื้องหน้า เหลียวขวับกลับมาปานสายฟ้า แต่ก็ไม่เห็นมีสิ่งอันใดเลย ฝ่ามือที่เย็นเยือกนั้น ยังคงวางทาบอยู่บนไหล่ของตนเช่นเคย เสียงอันเย็นชากระด้างคล้ายดังเป็นเสียงพูดพายได้ดังขึ้นว่า เจ้ามาที่นี้โดยจุดประสงค์อันใด โคเกี้ยมชิวกัดฟันระงับใจเอาไว้ย้อนถามไปว่า ท่านเป็นผู้คนหรือพูดผี พูดผี พูดผีโคเกี้ยมชิวแทบจะสิ้นสติลงไปด้วยความไหวหวั่นหวาดกลัว แต่จิตสำนึกอันเข้มแข็งยังคงเตือนใจเอาไว้มั่นกัดฟันกล่าวออกไปอีกว่า ท่านเป็นพูดผีจริงๆถูกแล้ว ข้าพเจ้ามิเชื่อ เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เจ้า ในมวลหมู่ผู้คนนั้นไม่มีพูดผีหลงเหลืออยู่ เสียงตอบที่บังเกิดขึ้นนั้นกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะอันสนั่นหวั่นไหวปานขุมข้าง ในเสียงหัวเราะนี้ได้แฝงไว้ด้วยความอาฆาตมาดหลายและเดือดดาลพุ่งพ่านอย่างมากมายไพศาลโคเกี้ยมคิ้วจึงแน่ใจได้ว่าฝ่ายตรงข้ามย่อมเป็นคน หาใช่พูดผีปีศาจไม่ แต่ยังไม่อาจสะกดกั้นใจเอาไว้ได้ ร่างยังคงสั่นระริก เหงื่อเย็นเยือกไหลพากออกมาทั่วร่างขนลุกเกลียวไม่หยุดยั้งพยายามหักห้ามใจให้เยือกเย็นแล้วกล่าวอีกว่า ท่านเป็นผู้คน เห็นได้อย่างไรกัน หากแม้นข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิด ท่านต้องเป็นผู้ที่รับความเจ็บช้ำน้ำใจอย่างยิ่ง เจ็บช้ำน้ำใจ ฮ่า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  เมื่อผ่านการถามตอบมาแล้วโคเกี้ยมชิวจึงมีขวัญดีขึ้นอีกมากจนกระทั่งสามารถฟื้นคืนสู่นิสัยอันดั้งเดิมลงมาได้ กล่าวเสียงเย็นชาไปว่า ข้าพเจ้ากล่าวไม่ผิดพลาดกระมัง กล่าวถูกต้องครึ่งหนึ่งเพราะเหตุใด เราเป็นคนที่สูญเสียวิญญาณไปเนิ่นนานแล้วเป็นภูตผีที่มีลมหายใจอยู่ แต่ท่านก็ยังเป็นผู้คนอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ มิว่าจะเป็นผู้คนหรือภูตผี เนื่องจากไม่ยอมให้ผู้อื่นมาขัดขวางต่อความเคลื่อนไหวของเราในระยะ10 ปีมานี้ เป็นอย่างไร เราจำต้องฆ่าฟันเจ้าโคเกี้ยมชิวต้องสะท้านใจอย่างรุนแรงอีกครั้งขวัญกระเจิดกระเจิงออกจากร่างไปทันทีเพราะเป็นความจริงทีเดียวฝ่ายตรงข้ามหากจะฆ่าฟันตนก็ไม่ต้องสูญเสียกำลังไปแม้แต่น้อยนิด เนื่องจากตนในขณะนี้ยังตกอยู่ในเงื้อมือของฝ่ายตรงข้าม ไม่มีความสามารถอันใดจะไปขัดขืนปฏิเสธได้ ท่านจะต้องการปิดชีวิตข้าพเจ้าจริงๆ แน่นอน จะอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้เห็นหน้าท่านสักครั้งหนึ่งหรือไม่ ได้ มือที่ทาบอยู่บนไหล่ได้คลายออกโคเกี้ยมชิวรีบผิวกายไปที่เบื้องหน้าห้าเฉียหันขวับกลับมาจ้องมองดูแต่ก็ต้องขนลุกเกลียวขึ้นอีกครั้งที่เบื้องหน้าเป็นมนุษย์ประหลาด ซึ่งมีผ้าสีดำคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าผมยาวรุงรังจนประบ่าเหลือไว้แต่ช่องบนใบหน้าที่มีดวงตาอันแวววาวเย็นชาจะเยือกปรากฏอยู่ โดยไม่มีทางจะสังเกตดูรูปลักษณะและเขาหน้าฝ่ายตรงข้ามเลย มนุษย์ประหลาดผู้นั้นพอได้เห็นหน้าโคเกี้ยมชิวเข้าก็ต้องร้องอุทานขึ้นอย่างไม่คาดคิดทันที โคเกี้ยมชิวคำนึงในใจว่า จะอย่างไรก็ต้องตายแน่แล้ว เราจะไม่ยอมรามือรอความตายไปดอก จึงรีบพุ่งพลังลมปราณเข้าใส่ฝ่ามือทั้งสองกล่าวเสียงเย็นชาขึ้นว่า ท่านลงมือเถิด เจ้าไม่กลัวตาย ลูกผู้ชายชาติชาตรี ยามมีชีวิตหรือตายจากก็ไม่เสียดายอะไรชีวิตยายจะเกรงกลัวกันไปเล่า แต่เราขณะนี้มิฆ่าเจ้าแล้ว เพราะเหตุใดเพราะว่าเจ้า จะสามารถกระทำเรื่องความในใจแทนเราให้สำเร็จลงได้ ข้าพเจ้าถูกต้อง ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ เจ้าย่อมไม่เข้าใจ เป็นความในใจอย่างไรกัน ขณะนี้เจ้ามิต้องถามไถ่ตามเรามา มนุษย์ประหลาดกล่าวขาดคำร่างได้ผิวละลิ้วไปที่อีกมุมด้านหนึ่งของลานโคเกี้ยมชิวต้องแลบลิ้นขึ้นด้วยความตื่นตระหนกกระโดดละลิ้วตามไปดูบ้าง เห็นที่ยืนอยู่นั้นเป็นป่าคูเหวของหน้าผาซึ่งเบื้องล่างมืดมิดไม่เห็นก้น เจ้านั่งลงอย่าได้ส่งเสียงกล่าวขึ้น โคเกี้ยมชิวสุดกายนั่งลงอย่างงงงันมนุษย์ประหลาดพลอยสุดกายนั่งลงบ้าง ล้วงเอาพิณสีดำสนิทขึ้นมาวางไว้บนตักทอดถอนใจยาวๆแล้วจึงกรีดนิ้วดีดไปบนสายแต่ยังคงเป็นเพลงที่บรรเลงมาเมื่อครู่นั้นเอง โคเกี้ยมชิวคล้ายดังได้ผ่านความฝันอันพิสดารมาครั้งหนึ่งก็ปานกัน ยังคงนั่งงงงวยฟังจนกระทั่งจบเพลง มนุษย์ประหลาดส่งเสียงอันสั่นเครือปานจะร่ำไห้ว่า เจ้าเห็นอะไรหรือไม่ ไม่เห็น มองดูหอสูงทางยอดเขาตรงข้ามโคเกี้ยมชิวรีบมองตามคำบอกจนสุดสายตาเห็นบนตึกที่สูงตระหง่านของยอดเขาฝั่งตรงข้ามมีเงาร่างสีขาวของคนผู้หนึ่งอุบัติขึ้นจริงๆจึงต้องถามไถ่ด้วยความตื่นเต้นสงสัยว่า ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าดูเงาร่างสีขาวนั้นหรือถูกแล้ว นางสมควรเป็นอิสตรีถูกแล้ว นางกำลังฟังท่านดีดพิณเจ้ากล่าวถูกแล้ว ท่านได้ดีดพิณนี้เพื่อนางใช่หรือไม่ มิผิดพลาดแม้แต่น้อย ท่านดีดอยู่10 ปีนางก็ฟังอยู่ถึง10 ปี โคเกี้ยมชิวงงงันจะไม่ทราบจะทำอย่างไรในใต้ล่าไหนเลยจะมีเหตุการณ์อันพิสดารจนถึงป่านนี้อุบัติขึ้นได้ด้วย แม้จะขบคิดอย่างไรก็ไม่มีทางเข้าใจได้เลย คนหนึ่งดีดคนหนึ่งฟังฆ่าเวลาให้หมดไปถึง10 ปีเต็มๆเป็นเวลาเนิ่นนานจึงได้เอ่ยถามอีกคำว่า นางคือผู้ใด สตรีที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอุปทานโคเกี้ยมชิวต้องถามขึ้นด้วยความตื่นเต้นสงสัยไปที่สุดว่า ท่านได้ดีดพิณให้แก่อิสตรีที่ดำรงชีวิตอยู่กับห้วงอุปทานฟัง ถูกแล้วเสียงเพลงนี้ทำให้นางได้เกาะกลุ่มต่อความหวังในอุปทานจนยอมดำรงชีวิตอยู่ต่อไป และเราก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เพราะเงาร่างของนางขณะนี้โคเกี้ยมชิวยิ่งฟังยิ่งงงงันและพิศวงสงสัยสายหน้าอย่างเลื่อนลอยแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าฟังไม่เข้าใจว่าท่านกล่าวในเรื่องอันใด อีกสักครู่เราจะบอกกับเจ้าเอง นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความในใจซึ่งท่านกล่าวมาเมื่อครู่หรือถูกแล้วโคเกี้ยมชิวพันหวนคิดถึงเหล่ายอดฝีมือจำนวนมากมายที่สูญหายล่องลอยไปจึงเอ่ยโพ่งว่า ถ้าได้เห็นผู้มีฝีมือสูงจำนวนหลายร้อยคนขึ้นมาบนยอดเขานี้หรือไม่ ไม่มีเพียง10 คนเท่านั้น10 คน ต่อหน้าพวกมันต่างสูญสลายพลังฝีมือเพราะเสียงพิณหลบหนีเอาตัวรอดไปอย่างทุลักทุเลเรายอดฝีมือทั้ง10คนที่สามารถต้านทานพิณปีศาจชั้นที่1หมอคิมเจ๊กทะ พวกที่ขึ้นสู่ยอดเขาได้ในจำนวนนั้นมี3หลวงจีน1นักพจน์4ชายชราต่างต้องสูญเสียพลังฝีมือไปในพิณปีศาจชั้นที่2หมอคิมนอทะ ส่วนบุรุษหนุ่มที่มีรูปกระบี่สีขาวปักอยู่บนอกเสื้อ2คนถูกเรากำจัดไปแล้วโขเกี้ยมชิวจึงได้เข้าใจในบันดลพร้อมกันนั้นหวนคิดถึงตุยหุนเชงหนึ่งและกิมเกี่ยมเตียคุณเนื่องจากตนมิได้ติดตามขึ้นมาบนยอดเขาจึงทำให้คนทั้งสองพลอยรอดอันตรายไม่ถึงแก่ความตายไปด้วย เหตุไฉนท่านจึงเพียงฆ่าแต่บุรุษหนุ่มที่มีกระบี่ขาวปักอยู่เท่านั้น เพราะพวกมันเป็นคนของเกี้ยมเป้า เกี้ยมเป้า ในใจโขเกี้ยมชิวหวนคิดถึงกิมเกี่ยมเตียคุณ มิใช่เป็นเซียวเป้าจู้ของเกี้ยมเป้าดอกหรือ ถูกแล้วเกี้ยมเป้าที่ทรงอานุภาพบารมีครอบคลุมบูริมในยุคนี้ ท่านมีความอาฆาตแค้นอยู่กับเกี้ยมเป้า เป็นความแค้นที่ยิ่งใหญ่ไพศาลกว่าห้วงมหาสมุทร ด้วยพลังฝีมืออันยอดเยี่ยมสูงส่งของท่าน ยังไม่อาจจะไปคิดล้างแค้นได้หรือ ได้ แต่สำหรับเรานั้นมิได้ และมิได้อยู่ชั่วชีวิตโคเกี้ยมชิวต้องงงงันไปทันทีถามอย่างสงสัยใจว่า เพราะเหตุใดประการแรกเราไม่อาจไปจากที่นี้ได้แม้แต่วันเดียวเนื่องจากเราต้องดีดพิณให้นางฟังทุกค่ำคืนมาดมิเช่นนั้น นางไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้พร้อมกันนั้นเราก็เป็นคนที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างภูตผีและผู้คนในกลางวันเราไม่อาจเคลื่อนไหวร่างกายอย่างไรได้เพราะเกี้ยมเป้านี้อยู่ไกลไปเป็นพันๆลี้ประการที่สองเรามีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง3 เดือนโขเกี้ยมชิวตื่นตระหนกจนหน้าซีดเผือดกล่าวว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง3 เดือน ถูกแล้ว3 เดือน90 วันอีก90 วันให้หลังเราก็จะกลับกลายไปเป็นปีศาจอันแท้จริงแล้ว โขเกี้ยมชิวต้องมาเกิดความมนมองขึ้น อย่างไม่อาจหักห้ามใจเพราะดูออกแล้วว่า มนุษย์ประหลาดผู้นี้ย่อมต้องมีประสบการณ์อันสุดอเนจอนาถใจอย่างยิ่งยวด แล้วอีก3 เดือนให้หลังผู้ใดจะมาดีดพิณให้นางฟังเล่า นี่คือความในใจของเรา หากแม้นเรามิได้พบประกับเจ้าแล้ว เราก็มีแต่จะพาความเจ็บช้ำอย่างยิ่งยวดเข้าสู่ปรโลกด้วย แต่ทว่าฮ่าฮ่าฮ่าเรากลับผ่านพบกับเจ้าแล้วนี่คือลิขิตของฟ้าดินเทพยดาฟ้าดินได้ลิขิตมาอย่างถูกต้องเหมาะสม ข้าพเจ้ากับข้าพเจ้าจะเกี่ยวข้องอย่างไรกัน เนื่องจากเจ้า มีรูปลักษณะคล้ายคลึงกับเราเมื่อ10 ปีก่อนไม่ผิดเพี้ยน ความหมายของท่านคือ เราจะให้ท่านมาแทนเราโคเกี้ยมชิวบังเกิดความตื่นตกใจอย่างใหญ่หลวงกล่าวเสียงพุ่งพ่านว่า ท่านต้องการให้ข้าพเจ้ามานั่งดีดพิณในเวลาเที่ยงคืนทุกค่ำหรือ หามิได้อย่างนั้นสำหรับเรื่องนี้เอาไว้ว่ากล่าวกันในภายหลังก่อนที่เราจะตายจากไปนั้น เราจะทุ่มเทพลังฝีมือเท่าที่มีให้กับเจ้าจนหมดสิ้นโคเกี้ยมชิวฉุกคิดในใจว่า หากแม้นเราได้พลังฝีมือของมนุษย์ประหลาดผู้นี้ไว้จนหมดสิ้นแล้ว ยายจะมากังวลถึงชาติกำเนิดที่ลึกลับเป็นปริศนาความอาฆาตแค้นจะไม่ได้ชำระล้างเราแต่ฝ่ายตรงข้ามที่ทำเช่นนี้โดยจุดประสงค์อย่างไรแอบแฝงอยู่หากแม้นมันถ่ายทอดวิชาทั้งมวลมาในตัวเราแล้วใหญ่ไม่ นี่เป็นเรื่องสุดอเนจอนาถใจในพิภพ เราย่อมไม่ยอมรับไว้เป็นอันขาด ดังนั้นจึงส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้ามิยินยอมจะรับพระคุณที่ไม่มีทางทดแทนได้เช่นนี้ นี่ไม่ใช่เป็นพระคุณแต่เป็นการแลกเปลี่ยนที่มีเงื่อนไข เงื่อนไขแลกเปลี่ยนถูกแล้วก็คือความในใจที่เราบอกให้เมื่อครู่นี้โคเกี้ยมชิวขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า หากแม้นท่านมีความในใจจะให้ข้าพเจ้ารับใช้แล้วข้าพเจ้าย่อมทุ่มเทความสามารถอย่างสุดกำลังโดยไม่ปฏิเสธสำหรับที่ว่าจะถ่ายทอดพลังให้แก่ข้าพเจ้านั้นโปรดอภัยด้วยที่ข้าพเจ้าไม่มีทางจะรับเอาไว้ได้ กุศลเจตนานี้สร้างความตื้นตันใจให้เรานัก หากแม้นเจ้ามิยินยอมรับแล้วก็ไม่อาจจะกระทำตามความในใจของเราให้สำเร็จลงได้ เพราะเหตุใดฝีมือของเจ้าต่ำต้อยจนเกินไป ใบหน้าอันสง่างามของโคเกี้ยมฉิวต้องแดงฉานขึ้นทันทีเมื่อขบคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ถูกแล้ว ข้าพเจ้าในขณะนี้มีพลังฝีมือที่ต่ำต้อยจริงดังที่ท่านว่าแต่ข้าพเจ้าจะสืบหาอาจารย์อันเก่งกล้าเสาะหาบุญวาสนามาส่งเสริม แน่นอนนี่ย่อมไม่ใช่เป็นเรื่องอุบัติขึ้นไม่ได้แต่เราจะสามารถมีชีวิตอยู่ก็เพียง3 เดือนเท่านั้น ท่านจะต้องการให้ข้าพเจ้ากระทำความในใจของท่านให้สำเร็จลงในเวลา3 เดือน เป็นความคิดที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าจะขอกราบไหว้ท่านเป็นซือแป๋ฝึกปรือฝีมือของท่าน ในช่วงเวลาสั้นๆเพียง3 เดือนนี้เจ้าจะฝึกปรือฝีมืออย่างไรไปได้เล่า มิหนำซ้ำหากแม้นเจ้า ไม่มีพลังการฝึกปรือที่สูงร่วม100 ปีแล้วก็มิอาจจะฝึกปรือวิชาฝีมือของเราไปได้พร้อมกันนั้นเราก็ไม่มุ่งหวังให้ในระหว่างเรามีศักอย่างไรมากางกั้นเอาไว้ เราเพียงแต่หวังว่าเป็นสหายกันเท่านั้นเองโคเกี้ยมชิวร้องขึ้นอย่างตื่นตระหนกตกใจว่า ท่านหรือมีอายุกว่า100 ปีแล้วหาไม่ได้เรามีอายุสูงวัยกว่าเจ้าไม่เท่าใดเลย แต่แล้วไฉนท่านจึงว่าจะฝึกวิชาของท่านควรต้องมีพลังการฝึกปือร่วม100 ปีแล้วท่านใหญ่ไม่ใช่ ถูกแล้วการฝึกปือ1ส่วนก็เพิ่มพูนพลังขึ้น1ส่วนแต่มันก็มีข้อแม้อยู่บ้าง ข้อแม้อย่างไร สมมุติเป็นประสบการณ์อันเปี่ยมด้วยบุญวาสนาดุจดังเราที่ว่าจะถ่ายทอดพลังภายในให้แก่เจ้านั่นเอง เจ้าสามารถใช้เวลาเพียงวันหรือครึ่งวันก็มาทรงฝีมือได้ดุจดังเรา โดยไม่จำเป็นต้องภาคเพียรฝึกปือร่วม100 ปีให้ลำบากยากเย็น ซึ่งนับว่าเป็นประสบการณ์ของบุญวาสนาได้อย่างหนึ่งโคเกี้ยมชิวจิตใจพุ่งพ่านปานมรสุมความคิดสับสนวุ่นวายจนไม่อาจสะสางได้ เพราะนี่นับเป็นวาสนาที่ไม่อาจหาผ่านพบอีกแล้วทั่วทั้งชาตินี้ แต่พอหวนคิดถึงทั้งสองฝ่ายที่ไม่มีความสัมพันธ์อันใดกันมาก่อนเลยแต่ฝ่ายตรงข้ามจะมาเสียสละให้แก่ตนโดยสิ้นเชิงซึ่งเป็นสิ่งที่โคเกี้ยมชิวมิอาจจะตัดใจไปรับเอาไว้ได้ มนุษย์ประหลาดเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นก่อนว่า เจ้ามีนามว่าอะไร โคเกี้ยมชิว โคเกี้ยมชิวเจ้าก็แซ่โค ท่านก็แซ่โคถูกแล้วเรามีนามว่าโคกี้จง เราทั้งสองมาเรียกพี่น้องกันต่อไป อย่างนั้นข้าพเจ้าสมควรเรียกท่านเป็นตัวกอชิวตีฮ่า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 เรามักชิงชังเครียดแค้นฟ้าดินไร้ความเมตตาการุณจวบจนบัดนี้เราจึงสำนึกว่า ในพิภพอันกว้างใหญ่ไพศาลภายใต้ลิขิตของเทพยดานั้น ยังมีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่บ้างโคกี้จงเมื่อกล่าวจบแล้วก็เปล่งเสียงหัวเราะอันสนั่นหวั่นไหวจนสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งท้องฟ้า อีกครั้งหนึ่งเส้นผมยาวเหยียดที่ยุ่งสยายผิวปิวกระจายไปพร้อมกับเสียงหัวร่อโคเกี้ยมชิวมาดแม้นยามนี้จะไร้ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงโดยสิ้นเชิงแล้ว แต่ยอดเขาอันอ้างว้างราตรีที่มืดมิดมนุษย์ประหลาดอันพิกลผิดคนยังทำให้บังเกิดความหนาวเย็นจนจับใจอย่างไม่อาจอดกั้นได้ ชิวตีขณะนี้เราจะถ่ายทอดพลังให้แก่เจ้าสักครึ่งหนึ่งก่อนเจ้าไปกระทำงานให้แก่เราสักประการหนึ่งอย่างช้าที่สุดมีอาจจะเนิ่นนานไปกว่า10 วันจากนั้นเจ้าย้อนกลับมาที่นี้เราจะบอกเล่าถึงเรื่องราวที่สุดอเนจอนาถของแผ่นดินแก่เจ้าฟัง มอบความในใจของเราให้แก่เจ้าไว้ ถ่ายทอดฝีมือทั่วทั้งตัวให้เจ้าโดยสิ้นเชิงเป็นอย่างไร ไม่ เจ้ามิยินยอม ข้าพเจ้ายินยอมกระทำเหตุการณ์ใดๆให้แก่ตัวก่อได้โดยไม่มีเงื่อนไข เจ้าต้องการให้เราเจ็บช้ำน้ำใจจนชั่วชาติเจ้าต้องการให้เราพกพาความแค้นนี้เข้าสู่ปรภพ เรานั้นมีอายุอยู่ได้อีกเพียง3 เดือนเท่านั้น แล้วเหตุไฉนใหญ่ต้องถ่ายทอดพลังให้แก่ข้าพเจ้าครึ่งหนึ่งก่อนเล่า การกระทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เจ้ามีความหวังเพิ่มพูนขึ้น ในการไปกระทำเรื่องราวแก่เราพร้อมกันนั้น เราก็ยังมีพลังฝีมืออีกครึ่งหนึ่งที่จะไปต้านทานการก่อกวนของผู้บุกรุกขึ้นมาบนยอดเขารอคอยการกลับมาของเจ้า แต่เป็นเรื่องราวที่โหดเหี้ยมทารุณจนเกินไป หากเจ้าไม่ยอมรับ มันจะโหดเหี้ยมทารุณยิ่งกว่านี้เสียอีกโคกี้จงพอกล่าวจบร่างพันธรันวูบมือหนึ่งวางไว้บนจุดเมี่ยมึงที่กลางหลังโคเกี้ยมชิวพลังอันร้อนระอุทะลักออกไปดุจดังไปทำนบที่พังทลายแทรกซึมเข้าไปร่างโคเกี้ยมชิวไม่หยุดยั้ง อย่าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวรีบผนึกลมปราณรั้งมันเข้าไป เสียงเกรี้ยวกราดที่ชี้แจงอย่างฉับพลันทันใดทำให้โคเกี้ยมชิวจะปฏิเสธขัดขืนก็มิได้ยามนี้หากแม้ไม่ระวังป้องกันหรือเลินเล่อแม้แต่น้อยก็จะต้องเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นในฉับพลันทันทีโคเกี้ยมชิวจึงจนใจจะกระทำอย่างไรได้ต้องผนึกกำลังลมปราณในร่างออกรองรับพลังที่แผ่ซ่านเข้ามาให้โคจรไปรอบกาย เวลาผ่านไปอีกเนิ่นนานโคเกี้ยมชิวเหงื่อแตกพากจนชุ่มโชกทางร่างส่วนมนุษย์ประหลาดโคกี้จงก็มีลมหายใจอันถี่เร็วจนได้ยินชัดเจนสองชั่วยามผ่านไปอย่างเชื่องช้าโคกี้จงลุกขึ้นยืนพร้อมกับเสียงระบายลมหายใจยาวๆโคเกี้ยมชิวพลอยลุกขึ้นบ้างกล่าวอย่างพุ่งพ่านดานใจเป็นที่สุดว่า ตัวกอข้าพเจ้าผู้น้องรู้สึกตะขิดตะขวงใจเหลือเกิน อย่าได้กล่าวเรื่องไร้สาระเช่นนี้เลยเรื่องราวที่เจ้าจะกระทำในภายภาคหน้านั้นยังทรงคุณค่าสูงไปกว่าสิ่งที่เราจะมอบให้แก่เจ้าอีกมากมายก่ายกองนัก ตัวกอขณะนี้จะให้ข้าพเจ้าไปกระทำเรื่องราวอันใด เจ้าจงไปที่พักหงบ๊วยปังพักหางนกยุงทางนอกเมืองตะวันตกของน้ำเชียง30 ลี้ มอบของสิ่งหนึ่งให้แก่คนผู้หนึ่งของสิ่งนี้มีความสำคัญอันยิ่งยวดจะพลาดผิดหรือทำหายไม่ได้เป็นอันขาดมาดมิเช่นนั้นเพศภัยที่จะอุบัติขึ้นย่อมจะร้ายแรงจนไม่อาจคาดคำนวณได้โคเกี้ยมชิวผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า สิ่งของอันใดจึงมีความสำคัญถึงปานนี้ สำหรับเรื่องนี้เจ้ามิต้องถามไถ่เจ้าเพียงแต่นำไปส่งให้กับคนผู้นั้นตามสถานที่ที่บอกไว้แล้วกัน ส่งมอบให้กับบุคคลเช่นไร อิสตรีนางหนึ่งอิสตรีที่มีอายุ20กว่าปีนามเจี้ยงเถง นางคือบุตรีโทนเพียงคนเดียวของประมุขพรรคหงบ๊วยปัง นางมีความงดงามอย่างยิ่งยวด ที่กามซ้ายของนางมีปานแดงโตประมาณเม็ดถั่วอยู่เจ้าเพียงเห็นก็จะทราบได้ในทันทีของสิ่งนี้เจ้าจะต้องมอบให้แก่มือนางเพียงคนเดียวและจะให้ผู้อื่นใดได้ทราบว่าเจ้ามอบของสิ่งนี้ให้แก่นางมิได้เป็นอันขาด หากแม้นตัวนางไม่อยู่เล่าโคกี้จงคุ้นคิดอยู่ชั่วครู่จึงกล่าวว่า นางย่อมต้องอยู่อย่างแน่นอน แต่หากแม้นางไม่อยู่จริงๆเจ้าจงนำของนี้กลับมายังมีอีกเรื่องหนึ่งหากแม้นางถามไถ่ถึงเราขึ้นเจ้าบอกว่าเราได้ตายไปเนิ่นนานปีแล้วเจ้าได้รับคำไหว้วานจากเราก่อนตายให้มอบของสิ่งนี้แก่นางและบอกกับนางว่า เราแม้จะตายก็ยังมีความเสียใจต่อนางอย่างยิ่งยวดจริงๆโคเกี้ยมชิวกล่าวอย่างงุนงงสงสัยว่า เหตุไฉนจะต้องกล่าวเช่นนี้ ชิวตีอย่าได้ถามว่าเป็นเพราะเหตุใด เราได้มอบทุกสิ่งให้กับเจ้าอย่างมั่นใจและเชื่อถือแล้ว ข้าพเจ้าย่อมกระทำไปตามคำสั่งของท่านทุกประการเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเจ้าฉวยโอกาสลงไปจากเขาในค่ำคืนนี้เถิดและจงจำไว้ให้ขึ้นใจด้วยเมื่อเสร็จเรื่องราวแล้วต้องรีบรุดกลับมายิ่งรวดเร็วได้เท่าใดก็ยิ่งประเสริฐเท่านั้นอาจบางที โอ้อาจบางที เราไม่มีชีวิตอยู่ถึง3 เดือนก็ได้โคเกี้ยมชิวบังเกิดความงงงันขึ้นอีกครั้งกล่าวว่า ตัวกอ ไฉนท่านจึงทราบได้ว่าท่านจะต้องเสียชีวิตอีก3 เดือนให้หลัง เรื่องนี้เมื่อกลับมาแล้วจะเล่าให้ฟัง ไม่มีวิธีการอันใดจะช่วยเหลือได้เลยหรือ ไม่มีโคเกี้ยมชิวกล่าวอย่างเศร้าสลดว่า ไม่มีจริงๆโคกี้จงตอบอย่างเด็ดเดี่ยวเป็นที่สุดว่า ไม่มี อย่างนั้นข้าพเจ้าจะไปแล้ว ประเสริฐมาก จำไว้ด้วยว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอันใหญ่ยิ่งนัก จะพลาดผิดไปไม่ได้เป็นอันขาด ข้าพเจ้าจะจดจำไว้โคกี้จงล้วงมือเข้าอกเสื้อดึงเอาห่อผ้าลักษณะยาวรีออกมายื่นส่งให้แก่โคเกี้ยมชิวยามนี้คล้ายดั่งมือได้สั่นระลิกอยู่เบากล่าวขึ้นอีกว่า ชิวตีเราสองเพียงเห็นหน้ากันไม่กี่ชั่วยามแต่เราก็เท่ากับว่าได้นำชีวิตมอบไว้ในกำมือของเจ้าอย่างเชื่อถือจนหมดหัวใจเลยโคเกี้ยมชิวกล่าวอย่างพุ่งพ่านใจว่า ตัวกอข้าพเจ้าขอใช้ชีวิตนี้เป็นประกันโดยไม่ยอมจะให้ท่านผิดหวังอย่างเด็ดขาดพบกันใหม่ร่างพันพุ่งปราดออกไปดุจดังเป็นครั้งคราวยามราตรีหายลับไปในความมืดมิดสนิทของวิกาลค่อนรุ่ง